หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอน ถล่มค่ายเวียดกง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 17 เสียงจ่าดาวเหนืออ่อนระโหยเหมือนคนหมดแรงรู้สึกเสียดายในชีวิตนักรบม้งผู้เป็นเจ้าของแผ่นดินเหล่านั้นมันเป็นกฎเกณฑ์ธรรมดาของสัตว์โลกที่ต้องหวงแหนถิ่นเกิดอาศัยของตนใครที่บุกรุกเข้ามายื้อแย่งย่อมต้องพบการต่อต้านจากกำลังทหารของม้งนั่นเอง แต่การต่อต้านกำลังทหารเวียดนามผู้มาจากแดนไกลผู้ต้องการแผ่ขยายอำนาจลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ามาปกครองลาวนั้นเป็นการมาด้วยการไม่เห็นด้วยของคนส่วนใหญ่ในประเทศแต่ชนกลุ่มน้อยเพียงไม่กี่หยิบมือที่นิยมลัทธิป่าเถื่อนเท่านั้นที่ยินดีกับการมาของทหารเวียดนามดังนั้นมันจึงเป็นการถูกต้องแล้วที่บรรดานักรบเผ่าม้งเหล่านี้ได้แสดงออกให้ประจักษ์ว่าพวกเขาไม่ต้องการเวียดนามไม่ต้องการคอมมิวนิสต์การตายของพวกเขาเป็นการเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดินถึงใครจะไม่รู้แต่เวียดนามมันต้องรู้ว่ามันเป็นฝ่ายบุกรุกแผ่นดินของคนอื่นโดยที่เจ้าของเขาไม่ยินยอมพร้อมใจด้วย ในคำตอบของภูมาหนึ่งดูเหมือนพวกนักล่ารับจ้างทั้งหมดจะรับทราบได้จากวิทยุที่ใช้ความถี่เดียวกันความนึกคิดนอกจากเรื่องสถานการณ์เป็นไปชั่วเวลาไม่นานจ่าดาวเหนือก็รวบรวมสติกลับมาใหม่แผนการต่างๆต้องเริ่มต่อไปโดยจะหยุดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวแต่ก่อนที่จ่าดาวเหนือจะได้ทำอะไรลงไปพันตรีไผ่กลับเรียกมาก่อนเพราะเห็นเงียบไป ดาวเหนือจากภูมาหนึ่งจากดาวเหนือมีอะไรครับเปล่าเราเห็นเงียบไปคิดว่าไปไหนเอาไงต่อดีโจมตีค่ายมันเลยดีไหม ไม่ดีแน่ภูมาหนึ่งกำลังแค่นี้เอามันไม่อยู่หรอกครับผมคิดว่าเราเสียคนไปมากพอแล้วสำหรับภารกิจนี้ผมไม่อยากต้องเสียนะครับมันธรรมดาเว้ยดาวเหนือรบกันมันก็ต้องมีตายบ้างหรอวะ เพียงคำพูดของพันตรีไผ่ก็พอวิเคราะห์ออกแล้วว่าเขาเป็นนักรบประเภทไหนชอบใช้กำลังหรือใช้สมองการจะใช้คลื่นมนุษย์หรือจำนวนคนที่มากกว่าบุกเข้าหาศัตรูนั้นเป็นเรื่องของการรบสมัยโบราณและในครั้งนี้ก็เช่นกันถ้าหากมีการวางแผนให้แยบยลกว่านี้นักรบเผ่าม้งโดยเฉพาะพันตรีวังเซงยีก็คงไม่ต้องมาตายในที่รบหรอกในเมื่ออาวุธขีดความสามารถเฉพาะตัวบุคคลภูมิประเทศและขวัญกำลังใจของฝ่ายม้งมันดีกว่าหลายเท่านักแต่กลับมาพลาดท่าเสียทีแก่เวียดกงมันไม่ใช่เพราะความกล้าความบ้าบิ่นหรอกหรือจ่าดาวเหนือคิดอยู่แล้วว่าในภารกิจต่อไปนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะวางแผนและสั่งการเองและจะไม่ยอมให้มีการสูญเสียกำลังพลอีก โอเคครับภูมิหนึ่งตอนนั้นพวกเราใจร้อนไปนิดต่อไปนี้เราต้องใจเย็นนะครับถ้าเราขืนบุกเข้าไปในค่ายมันตอนนี้มีหวังเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟแน่เลยแล้วผมก็เชื่อว่าอีกภายในชั่วโมงข้างหน้านี่แหละพวกในค่ายต้องออกมาดูพวกมันเพราะมันเห็นว่าพวกมันไม่กลับเข้าไปลองถ้าเป็นแบบนี้งานทำลายค่ายคงทำไม่ได้เพราะเราดึงมันออกมาสู้กันนอกค่ายซะละ โอเคดาวเหนือแล้วคุณจะทำไงต่อ ดูเหมือนพันตรีไผ่นักรบไทยที่ไปเป็นมือขวาของนายพลวังเปาในแผ่นดินลาวจะเริ่มมองภาพสถานการณ์ออกบ้างแล้วจึงยอมเสียงอ่อนลงมา ขอบคุณครับภูมาหนึ่งขั้นแรกผมอยากให้คุณลำเลียงคนเจ็บออกไปทางหลังแนวก่อนหาที่ให้พวกเขาให้ฮอลงไปรับขั้นที่2ให้กำลังภูมาหนึ่งรวมกับภูมา3ภูมา4ขยายปีกออกเจาะแนวด้านนั้นวางตัวเป็นรูปหน้ากระดานบนสันเนินให้ได้ภายในครึ่งชั่วโมงนี้สำหรับการเจาะแนวเข้าไปขอให้ระวังเรื่องกับระเบิดให้มากขั้นที่3ซันไลท์จะส่งกำลังลงล้อมค่ายมันภายใน1หรือ2ชั่วโมงนี้กำลังที่มาใหม่ทั้งหมดจะประจำบนสันเนินนั่นเหมือนกันขั้นที่4เราจะเริ่มเผด็จศึกภายในค่ายเราจะใช้ปืนใหญ่โจมตีก่อนจนกว่าจะพอใจจึงจะใช้กำลังคนของเราเข้ายึดเราทำเป็น4ขั้นตอนไม่ทราบภูมาหนึ่งเห็นด้วยหรือเปล่าครับ แม้ว่างานนี้จ่าดาวเหนือซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบภารกิจที่เปรียบเสมือนหัวหน้าใหญ่แต่คนอย่างจ่าดาวเหนือก็ไม่เคยรู้แก่อำนาจที่จะวางตนให้เหนือกว่าภูมาหนึ่งเลยในใจนั้นสำนึกอยู่เสมอว่าตนมียศเพียงจ่าสิบเอกแต่ภูมาหนึ่งนั้นเป็นพันตรีทั้งสองต่างมีตำแหน่งสังกัดกองทัพบกไทยเหมือนกันดังนั้นทุกครั้งที่จ่าดาวเหนือมีความคิดเห็นจึงมักสอบถามภูมาหนึ่งเสมอว่าเห็นด้วยหรือไม่ โอเคดาวเหนือผมเห็นด้วยว่าแต่ระหว่างทางที่ชุดของผมเจาะแนวขึ้นไปยอดเนินแล้วเกิดไปจ้าเอ๋พวกมันล่ะ เรื่องนั้นผมว่าไม่สำคัญครับถ้าหากว่าเจอกันก่อนที่เราจะถึงสันเนินเราอาจใช้วิธีปล่อยให้มันลงสู่ที่ต่ำกว่าเสียหน่อยแล้วก็ฟาดมันเพราะถ้าเราอยู่สูงกว่าเราจะได้เปรียบแต่ถ้าเราขึ้นถึงสันเนินแล้วก็ฟาดมันได้เลยเพราะเราต้องกักมันไว้ในค่ายหมดทุกคนแต่ถึงอย่างไรภูมาหนึ่งเอาคนของเราไปเสี่ยงแลกกับมันอีกนะยังไงยังไงไอ้พวกนี้มันก็ลูกไก่ในกำมืออยู่แล้วโอเคดาวเหนืองั้นผมเริ่มงานเลยขอบคุณครับภูมาหนึ่งขึ้นสันเขาไปเลยนะครับคนของผมคอยอยู่แล้วครับ เสร็จธุระวางแผนกับภูมาหนึ่งจ่าดาวเหนือเปลี่ยนความถี่ไปหาบก.ที่ทุ่งไหหินทันที ซันไลท์จากนอสตาเปลี่ยนซันไลท์จากนอสตาเปลี่ยน จ่าดาวเหนือเรียกอยู่สองครั้งแล้วคอย จากซันไลท์ว่ามาเลยนอสตา จ่าดาวเหนือใช้เวลาคอยไม่นานนักก็ได้คำตอบ คุณกำลังทำอะไรซันไลท์ คนที่อยู่ในแนวรบแกล้งถามยั่วคนที่อยู่ในบก.ทำอะไรก็ช่างเถอะผมไม่ได้นอนหลับก็แล้วกันแล้วก็ไม่ได้ไปเที่ยวเล่นที่ไหนด้วยคุณมีอะไรว่ามาเลย พันตรีโรเจอร์ตอบมาด้วยน้ำเสียงเอาจริงเอาจังเพราะเชื่อว่าสถานการณ์กำลังเข้มงวดขึ้นเลยแต่จ่าดาวเหนือกลับยั่วต่อไป ถ้าเมเจอร์จะนอนหลับหรือมีหนูมานอนก่อนอะทำให้อารมณ์ดีกว่านี้ก็ได้นะผมไม่ได้อารมณ์เสียนะนอสตาผมรอฟังข่าวคุณอยู่ทำไมคุณเงียบไปนานนักล่ะโอเคซันไลท์ผมมีเรื่องรายงานให้คุณรู้หลายเรื่องเลยนะเรื่องแรกพูม่า2ตายแล้วเรื่องที่2คนของพูม่า2บาดเจ็บ30คนอยู่กับพูม่า1กำลังคอยให้คุณจัดฮอไปรับเรื่องนี้ติดต่อพูม่า1เอาเองส่วนคนของพูม่า2ที่เหลือตายหมดเรื่องที่3พูม่า1กับพูม่า3 4เข้าไปช่วยพูม่า2ตอนนี้ช่วยสำเร็จแล้วดับศูนย์ VC จนหมดเหมือนกันเรื่องที่4พูม่า1 3 4นำกำลังขึ้นประจำสันเนินตั้งแต่บริเวณพิกัด714 326ถึง699 306เตรียมสกัด VC ในค่ายคาดว่าคงพร้อมใน1ชั่วโมงนี้ เรื่องที่ 5 ขอให้ซันไลท์ส่งกำลัง 1,000 คน ลงด้านหลังสันเขา เราจะล้อมค่ายมันไว้ทุกด้านเลย ผมต้องการให้คุณส่งพร้อมกันภายใน2 ชั่วโมงนี้ เรื่องที่ 6 ขอให้จัดปรส57จำนวน8กระบอกวางไว้รอบค่าย ขอให้คุณเลือกจุดวางเอาเอง เรื่องที่ 7 ให้ปืนใหญ่ที่ค่ายบ้านต่างเตรียมพร้อมยิงก่อนพระอาทิตย์ขึ้น โอเคไหม โอเคนอสตาทั้งหมดผมเตรียมไว้รอคุณแล้วล่ะเพราะรู้คุณต้องใช้มันแน่ทุกสิ่งทุกอย่างจะถึงมือคุณภายในครึ่งชั่วโมงนี้ขอให้ทางคุณเตรียมรับให้ดีก็แล้วกัน ความจริงแล้วแผนการจู่โจมค่ายเวียดกงได้ถูกวางไว้ก่อนแล้วในตอนนั้นคาดไม่ถึงว่าจะมีรายการสอดแทรกมากมายขนาดนี้แต่คนอย่างพันตรีโรเจอร์และพันตรีคอลินเองหรือแม้แต่พันเอกนอร์แมนเสนาธิการใหญ่ต่างเคยมีประสบการณ์ในการรบมานับครั้งไม่ถ้วน จากรายงานข่าวการรบที่ได้รับเป็นระยะระยะนั้นทำให้อ่านสถานการณ์การสู้รบได้เป็นอย่างดีจึงไม่แปลกอะไรที่การเตรียมการต่างๆจะพร้อมคอยไว้ก่อนแล้ว จ่าดาวเหนือเปลี่ยนความถี่กลับมาที่พันตรีไผ่อีกครั้ง ภูมาหนึ่งจากดาวเหนือ จากภูมาหนึ่งตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ คำถามหมายถึงขั้นตอนการปฏิบัติที่ได้นัดแนะกันไว้ก่อนแล้วจ่าดาวเหนือคิดอยู่ว่าอันนิสัยของพันตรีไผ่นั้นออกจะมุทะลุดุดันชอบการเสี่ยงชนิดเอาทุกสิ่งเข้าแลกและออกจะกล้าหาญเกินความจำเป็นจึงต้องคอยระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างเก่าขึ้นอีก คนเจ็บเริ่มทยอยลำเลียงออกไปเกือบหมดแล้วชุดล่อลงทาง8 นาฬิการะยะ500 เมตรมีคนคุ้มกันประมาณ40 คนกำลังส่วนที่เหลือเริ่มลัดเลาะขึ้นยอดเนินแล้วคงถึงที่หมายภายในครึ่งชั่วโมงนี้มีวี่แววพวกแกวบ้างไหมครับยังเงียบอยู่เลยดาวเหนือครับโชคคงเข้าข้างเราบ้างครับกำลังปิดล้อมค่ายที่จะเข้ามาถึงภายในชั่วโมงนี้แหละครับผมติดต่อไปแล้วยังไงคอยประสานกันอีกทีแล้วกันโอเคดาวเหนือเหลือเวลาเกือบ2 ชั่วโมงก่อนสว่างท่ามกลางความเงียบนั้นสมองของหัวหน้าชุดนักล่ารับจ้างต้องครุ่นคิดอย่างหนักถึงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบไม่คาดคิดมาก่อน ชุดของภูมาทั้ง3ชุดในขณะเคลื่อนที่หากต้องประจันหน้ากับศัตรูในระหว่างทางในความไม่พร้อมไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นจุดต่างๆ4จุดของพวกนักล่ารับจ้างที่ควบคุมรางปืนกลของฝ่ายเวียดกงไว้ได้แล้วนั้นต่างนิ่งเงียบรอการติดต่อของหัวหน้าชุดอย่างตั้งอกตั้งใจถึงจะไม่สอบถามเพิ่มเติมแต่ทุกคนก็เข้าใจดีว่าอะไรเป็นอะไรและแม้การปฏิบัติทั้งในปัจจุบันและอนาคตทุกคนก็พร้อมเช่นกัน กล้องส่องกลางคืนถูกส่องกลาดตลอดเวลาในความพร้อมนั้นยิ่งใกล้เวลาแห่งความวิกฤตทุกคนยิ่งต้องเปิดประสาททุกส่วนเพื่อเตรียมตัวรับเหตุการณ์เพราะไม่รู้ว่ารางปืนกลอันเป็นจุดป้องกันค่ายที่สำคัญจะได้รับการเสริมกำลังเพิ่มเติมอีกหรือไม่ เวลาผ่านไปเรื่อยตามปกติแต่ความรู้สึกของคนที่รอคอยนั้นดูเหมือนมันแสนจะเชื่องช้าราวกับว่าโลกนี้จะหมดแรงหมุนก็ไม่ปานความรู้สึกที่อึงอ่อนร่องรอยไปทั่วถูกเรียกกลับมาอีกครั้งอย่างทันทีทันใดโดยเสียงหอที่แว่วมาแต่ไกลนั้นคนที่มีนาฬิกาข้อมือต่างก้มลงมองอย่างไม่ตั้งใจเวลาเพียงครึ่งชั่วโมงกว่าเล็กน้อยเท่านั้นที่การเสริมกำลังเริ่มขึ้นในสภาพการแบบนี้เชื่อได้ว่าพวกเวียดกงในค่ายมันคงหลับต่อไปไม่ได้แน่แต่ก็ยังไม่รู้อีกนั่นแหละว่ามันกำลังทำอะไรกันบ้าง เสียงฮอใกล้เข้ามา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 กระทั่งเสียงดังกระหึ่มกึกก้องไปทั่วขุนเขาสัญญาณไฟในตัวไม่เปิดโชว์จึงไม่สามารถกำหนดที่ตั้งของฮอแต่ละลำได้และแม้แต่จำนวนก็ไม่รู้อีกเช่นกันฮอทั้งหมดใช้สัญญาณกำหนดที่ตั้งทางภาคพื้นจากพวกนักล่ารับจ้างทั้ง4ชุดเป็นจุดสังเกตในการส่งลงฮอชุดแรกทำการส่งลงบนยอดสันเนินนั้นเลยด้วยการอาศัยการชิงความได้เปรียบในขณะที่พวกในค่ายยังไม่พร้อมฮอลอยตัวอยู่บนอากาศในความสูงที่เหนือกว่ายอดไม้เล็กน้อยกำลังนักรบเผ่าหมงใช้เชือกโรยตัวลงสู่พื้นดินอย่างคล่องแคล่วเพราะเคยฝึกการรับส่งลงแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว จ่าดาวเหนือนั่งเอนพิงก้อนหินใหญ่ในรังปืนกลจ้องมองเงาตะคุ่มตะคุ่มสีดำบนอากาศที่ลอยตัวนิ่งอยู่มองเห็นวัตถุสีดำถูกย่อนลงมาถึงจะเห็นไม่ชัดก็พอจะรู้ว่านั่นคือคนกำลังถูกหย่อนลงสู่พื้นนั่นเอง ชั่วระยะเวลาเพียงนาทีเดียวเสียงเฮลิคอปเตอร์พลันเงียบสงบลงจนทั่วบริเวณจ่าดาวเหนือได้ยินเสียงคนย่ำเท้าใกล้เข้ามาพร้อมเสียงเรียก นอสตา นอสตา